ครูแอ๋วช่วยสอนมาแล้วจ้า ค่ะ วันนี้เราจะไปเรียนสระตัวใหม่กันลูก สระตัวนี้มีชื่อว่า สระอำค่ะ ก่อนที่เราจะไปฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอำ เราไปฟังเพลงสระอำกันก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ
อำอำอำสระอำเริ่มเขียนสระอา อำอำอำสระอำเริ่มเขียนสระอาบนหัวอานันนะ บนหัวอานันนะต้องเติมลูกตากลมกลมต้องเติมลูกตากลมกลม อำอำอำสระอำเริ่มเขียนสระอา อำอำอำสระอำเริ่มเขียนสระอา บนหัวอานันนะ บนหัวอานันนะต้องเติมลูกตากลมกลมต้องเติมลูกตากลมกลม
จ้า ฟังเพลงสระอำกันไปแล้ว ต่อไปเราก็ไปดูหน้าตาสระอำตัวจริงเสียงจริงกันเลย เป็นยังไงอ่ะ หน้าตาเป็นยังไงเนาะ แวบ เขาบอกว่าก่อนเขียนสระอำต้องเขียนสระอาใช่ไหมคะในเพลงบนหัวอานันนะต้องทำลูกตากลมๆ นี่คือสระอำลูก สระอำเป็นสระเสียงสั้น หนูลองออกเสียงตามคุณครูนะคะ อำ นี่อำแบบนี้เลย ออำ อำ มันลากเสียงไม่ได้นะคะ นี่คือหน้าตาของสระอำลูก เราไปฝึกอ่านคำที่สะกดด้วยสระอำกันเลยค่ะ มาแล้วจ้า เขียนสระอาก่อนแล้วก็เติมลูกตากลมๆนะ พยัญชนะตัวไหนจะมาผสมกับสระอำนะ พยัญชนะตัวนั้นต้องอยู่ข้างหน้า แวบ กอไก่มารายงานตัวแล้วจ้า อ่านออกเสียงว่า กอ อำ กำ ลูก คำนี้อ่านว่ากออำกำ อ่านอีกครั้งหนึ่งลูก กออำกำ ตัวไหนจะมา สระอำมาก่อน เขียนลูกตากลมกลมเป็นสระอำแล้ว พยัญชนะตัวไหนจะมาเอ่ย แวบ ปุ้ง แน่ ขอไข่มารายงานตัวละ คำนี้อ่านว่า ขอ อำ ขำ อ่านออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอ อำ ขำ ไปคำต่อไปค่ะ ว่าแต่คำต่อไปนี่คืออะไรนะนะคะ สระอำมาก่อน แต่ยังไม่เป็นสระอำต้องเติมลูกตากลมกลมมา พยัญชนะตัวไหนจะมายืนรายงานตัวแฟบมาแล้วจอจาน คำนี้อ่านว่า จอ อำ จำอ่านอีกครั้งหนึ่งค่ะอ่านว่า จออำจำไปต่อกันค่ะ มาแล้วต้องเติมลูกตากลมกลมแน่ พยัญชนะตัวไหนจะมานะดอเด็กนั่นเองคำนี้อ่านออกเสียงว่า ดอ อำ ดำอ่านออกเสียงอีกครั้งหนึ่งพร้อมๆกันดออำดำ คำไหนมาต่อ แวบเป็นสระอำหรือยังยังไม่เป็นต้องเติมลูกตากลมกลม พยัญชนะตัวไหนจะมายืนรายงานตัวนักเรียนสังเกตแวบ วับมาทอทหารมาแล้วอ่านออกเสียงว่า ทอ อำ ทำออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทออำทำเก่งมากเด็กๆเก่งมากนะคะ ค่ะเราฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอำกันแล้วนะคะ ต่อไปก็อ่านสะกดคำกันต่อเลยจ้า เอนี่อะไรลูก ว่าดูสิว่าคำนี้เขาจะออกเสียงว่าอย่างไร
กาดำ
อีกครั้งนะคะ
กาดำ
ค่ะคำว่าดำก็คือสระอำ กา ดำสะกดว่า
กอากา ดออำดำ กาดำ
สะกดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
กออากา ดออำดำ กาดำ
ไปต่อคำต่อไปกันเลย ว้าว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 นี่กำปั้น เอามือชูขึ้นมาคำนี้ออกเสียงว่า
กำ
กำอีกครั้งหนึ่งลูก
กำ
กำแล้วสะกดว่า
กอำกำ
อีกครั้งหนึ่ง
กอำกำ
ไปต่อกันเลย
กำ
เอ๊ะ ผู้ชายคนนี้เขาเป็นอะไรเขาหัวเราะลูกหัวเราะเนี่ยเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
ขำ
ออกเสียงสิลูก
ขำ
แล้วสะกดว่า
ขออำขำ
สะกดอีกครั้งหนึ่ง
ขออำขำ
คำต่อไป นี่ตาเขาเดินนะคะคนแก่ๆเวลาเดินต้องใช้ไม้เท้าเห็นไหมลูกเนี่ยคุณตาใช้ไม้เท้าคุณยายก็ต้องใช้ไม้เท้านะคะคำนี้ออกเสียงว่า
ค้ำ
ค้ำคุณตาใช้ไม้เท้าค้ำจะได้เดินได้คล่องขึ้นออกเสียงอีกครั้งหนึ่งลูก
ค้ำ
และสะกดคำพร้อมๆกัน
คออำคำไม้โทค้ำ
สะกดอีกครั้งหนึ่ง
คออำคำไม้โทค้ำ
ไปคำต่อไปกันเลย แม่ค้าเขากำลัง ทำอะไรนี่มีครกด้วย ลองออกเสียงคำนี้สิลูก
ตำ
อีกครั้งหนึ่ง
ตำ
สะกดคำว่า
ตออำตำ
อีกหนึ่งรอบจ้า
ตออำตำ
เก่งจริงๆเลย ไปต่อกันเลย ว้าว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 คำนี้ คือ อะไรคะออกเสียงกันได้เลย
น้ำ
ถูกต้องค่ะนี่คือน้ำอีกครั้งหนึ่ง
น้ำ
น้ำนะคะสะกดคำพร้อมๆกันลูก
นออำนำไม่โทน้ำ
อีกหนึ่งรอบลูก
นออำนำไม่โทน้ำ
เด็กๆควรดื่มน้ำวันละ 6-8 แก้วนะคะร่างกายจะได้สดชื่นมีน้ำหล่อเลี้ยงจะได้แข็งแรงค่ะไปต่อกันเลยลูก โอ้อาหารน่ากินจังเลยอาหารแบบนี้เป็นอาหารของคนไทยนะคะออกเสียงว่า
ยำ
ยำเขาต้องใส่มะนาวนะลูกมันจะเปรี้ยวๆหวานๆออกเสียงอีกครั้งหนึ่ง
ยำ
สะกดว่า
ยออำยำ
สะกดอีกครั้งหนึ่ง
ยออำยำ
ไปต่อกันค่ะ โอ้โห เด็กคนนี้ ต้องเป็นนักเต้นแน่เลย แต่เต้นแบบนี้เขาเรียกว่า
ระบำ
ค่ะ เขาเรียกว่า
ระบำ
สะกดว่า
รออะระบออัมบัมระบำ
สะกดอีกทีหนึ่ง
รออะระบออัมบัมระบำ
และคำนี้ล่ะคะ เมื่อครู่นี้เป็นระบำ คำนี้ไม่ใช่ระบำนะคะ แต่เป็น
รำ
เด็กๆรำไทยเป็นไหมคะ รำไทยเป็นรำที่อ่อนช้อยนะคะ ฝึกได้นะลูก คำนี้ออกเสียงอีกครั้งหนึ่ง
รำ
และสะกดว่า
รออัมรำ
สะกดอีกครั้งหนึ่ง
รออัมรำ
หน้าคำนี้ เด็กๆเคยใช้ไหมคะ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ออกเสียงสิลูก
สำลี
ถูกต้องเลย คำนี้ออกเสียงอีกครั้งหนึ่ง
สำลี
สะกดดูสิคะ
สออำสำลออีลีสำลี
สะกดอีกครั้งหนึ่ง
สออำสำลออีลีสำลี
เก่งมากค่ะ ว่าแต่ว่าเมื่อครู่นี้อ่านกันไปกี่คำจำได้ไหมเอ่ย แล้วลองอ่านเป็นคำอีกครั้งนะคะ เรามาอ่านเป็นคำเลยลูก
กาดำ
อ่านตามเลยนะลูกนะ
กาดำ กำ กำ ขำ ขำ ค้ำ ค้ำ ตำ ตำ น้ำ น้ำ ยำ ยำ ระบำ ระบำ รำ รำ สำลี สำลี
ค่ะ อ่านครบ10คำแล้ว อยากอ่านเก่ง ต้องอ่านบ่อยๆนะคะ ว่าแต่ว่าเราไปฟังนิทานกันดีกว่า นิทานมาแล้วจ้าเด็กๆ เอ ว่าแต่ว่าวันนี้นิทานเรื่องอะไรนะ แต่ก่อนจะฟังนิทานนะคะ เราไปอ่านคำที่เกี่ยวข้องกับนิทานกันก่อนดีกว่า ค่ะ มาดูนะ ว่าภาพอะไรที่เกี่ยวข้องกับนิทานเรื่องนี้บ้าง
สำลี สำลี
สำลีค่ะ แล้วก็เป็นชื่อของนิทานเรื่องนี้หรือเปล่า ไปต่อกันเลยค่ะ
คำพา คำพา
สำลีก็มี คำพาก็มี อ่ะ แล้วมันคืออะไรภาพต่อไป
ระบำ
แน่ เขาเต้นระบำลูก
ระบำ
ต่อไปค่ะ
ขำ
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 ขำก็คือหัวเราะมากๆนะคะ มีเรื่องตลกแล้วเราก็หัวเราะเรียกว่าขำ เอ๊ะ ต่อไป
ตัวดำ
นี
ตัว่ดำ
ค่ะ นี่คือคำที่เราจะต้องเรียนรู้ในนิทานเรื่องนี้ เราไปดูกันเลยว่านิทานมันเป็นยังไงบ้างนะ
สำลีมีตัวดำ คำพามาหาสำลี คำพาทำระบำรำฮาเฮ สำลีขำ คำพาที่ทำรำระบำ คำพากะสำลี รำระบำทำฮาเฮ
ค่ะ เด็กๆคะ สำลีมีตัวดำ บรรทัดที่1นะคะ ต่อไป คำพามาหาสำลี ใครมีตัวดำลูก สำลีมีตัวดำนะคะ แล้วใครมาหา คำพามาหาสำลี ก็แสดงว่าสำลีกับคำพาเขาเป็นเพื่อนกันนะคะ คำพาทำระบำรำฮาเฮ บรรทัดที่3นะลูกนะ คำพาทำระบำรำฮาเฮ ก็คือคำพาเป็นคนตลกนะคะ เป็นคนตลก สำลีขำ คำพาที่ทำรำระบำ บรรทัดสุดท้ายเขาบอกว่า คำพากะสำลีรำระบำทำฮาเฮ เราไปดูคำกรกันอีกครั้งหนึ่ง เราไปดูนิทานกันอีกครั้งหนึ่งลูก
สำลีมีตัวดำ คำพามาหาสำลี คำพาทำระบำรำฮาเฮ สำลีขำ คำพาที่ทำรำระบำ คำพากะสำลี รำระบำทำฮาเฮ
จ้า อ่านนิทานกันแล้วเนาะเราก็ไปอ่านสะกดคำอีกครั้งนะคะจะได้อ่านเก่งค่ะ ค่ะเรามาดูเลยเขานำภาพมาวางไว้ภาพ กอไก่ ส่วนอันนี้คือภาพดอเด็ก สรุปสะกดคำว่า
กออากา ดออำดำ กาดำ
กออากาดออำดำกาดำสะกดอีกหนึ่งรอบลูก
กออากา ดออำดำ กาดำ
และคำนี้ เขา วางไว้คือตัวอะไรลูกใช่ค่ะตัวรอเรือส่วนตัวนี้คือตัวบอใบไม้เก่งจังเลยเรามาสะกดสิมันอ่านว่าอย่างไร
รออะระ บออำบำ ระบำ
อีกหนึ่งรอบจ้ะ
รออะระ บออำบำ ระบำ
ระบำก็คือการเต้นนะคะไปคำต่อเลยค่ะ คำนี้ตัวนี้ก็คือ ถูกต้องสอเสือ ส่วนตัวนี้ก็คือลอลิงถูกต้องคำนี้อ่านว่า
สออำสำ ลออีลี สำลี
อ่านอีกครั้งหนึ่ง
สออำสำ ลออีลี สำลี
ไปต่อกันค่ะ คำนี้สั้นๆตัวนี้ก็คือ ถูกต้องกอไก่และสะกดว่า
กออำกำ
สะกดอีกครั้งหนึ่ง
กออำกำ
และเราก็ไปต่อคำต่อไป คำนี้ก็คือ อะไรคะ ขอไข่แล้วขอไข่ก็สะกดว่า
ขออำขำ
เก่งมากค่ะอีกหนึ่งรอบ
ขออำขำ
ไปต่อกันเลยคำนี้ตัวนี้ก็คือเจ้า ต่อเต่าต้วมเตี้ยมสะกดว่า
ตออำตำ
สะกดอีกครั้งหนึ่ง
ตออำตำ
ไปลด ยอยักษ์ยิ้มยิ้มย่องตัวนี้ก็คือยอยักษ์อ่านออกเสียงสะกดว่า
ยออำยำ
เก่งจ้า
ยออำยำ
ไปต่อเลย นี่ คำนี้ตัวอะไรเอ่ยถูกต้องรอเรือนั่นเองอ่านว่า
รออำรำ
เยี่ยมเด็กอ่านเก่งมากค่ะอ่านอีกครั้งหนึ่งลูก
รออำรำ
ไปต่อเลยค่ะ ว้าว หนูน้อยสองตัวตัวนี้ก็คือตัว นอหนูนั่นเองนอหนูสระอำ ไม้โทอ่านว่า
นออำนำไม่โทน้ำ
อ่านออกเสียงอีกหนึ่งครั้ง
นออำนำไม่โทน้ำ
ไปต่อกันเลยดีกว่า คำนี้ก็คือคอควายนั่นเองแล้วเราก็สะกดคำว่า
คออำคำไม่โทค้ำ
อีกหนึ่งรอบค่ะ
คออำคำไม่โทค้ำ
จ้าอ่านครบกันทุกคำแล้วนะคะ ค่ะเด็กๆคะวันนี้เราฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอำกันผ่านไปแล้วนะคะ เด็กๆเรียนมาหลายสระแล้วลูกถ้าอยากอ่านเก่งน่ะหนูต้องกลับเข้าไปอ่านซ้ำบ่อยๆทุกคลิปช่วยสอนของคุณครูเลยนะคะแล้วอย่าลืมให้กำลังใจผู้จัดทำกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้ง เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปช่วยสอนต่อไปนะคะสวัสดีจ้า ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ